ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ศึกสุดท้าย ชยาโฮอี้คว้าตัวหุ่นเชิดมาบังหน้าตัวเองไว้ได้ทันควัน ฟิลลูกธนู ทะลุเกราะหนาหนักบนตัวหุ่นเชิด ทะลุหน้าอกกำยำของหุ่นเชิดพร้อมกับยิงโดนข้อมือที่ขาดด้วนของชยาโฮอี้อีกครั้ง ยิงใส่บริเวณอื่นก็แล้วไปเถิด แต่ยิงโดนส่วนที่กระดูกหักสาหัสติดต่อกันหลายครั้งหลายครา มันเจ็บปวดเสียยิ่งกว่าสาดเกลือใส่แผลเป็นร้อยเท่า เชียโฮอี้เจ็บจนเกือบจะร่วงตกลงทะเลโลหิตอาบย้อมเรือน้อยทั้งลำและอาภรณ์ของเขาเป็นสีแดงฉาน เขากุมข้อมือขดตัวจมอยู่ในกองเลือดข่มกลั้นความเจ็บปวดที่ยากจะเอ่ยเอื้อน แทบจะอยากหมดสติไปเพราะความเจ็บปวดเสียเดี๋ยวนั้นอ๋อไม่มีประโยชน์หรอก ยาที่น้องสาวให้จะทำให้คนมีสติตื่นตัวอยู่ตลอด สู่ม่อเช็ดลูกธนูทว่าไม่ได้เช็ดเพื่อให้ลูกธนูเงาวับเป็นประกาย เขากำลังทายารักษาอาการบาดเจ็บที่รักษาชีวิตคนเอาไว้ต่างหาก เชียโฮอี้รู้ซึ้งถึงสิ่งที่เรียกว่าอยากอยู่ก็ไม่ได้อยากตายก็ไม่ได้แล้ว แน่นอนว่าเขาจะยังตายไม่ได้สุสานอูตี้อยู่ข้างหน้านี้เอง ขอแค่เขาเข้าไปในสุสานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีโอกาสพลิกสถานการณ์ ซูม่อคล้ายมองเขาอย่างนึกสนุกเหยื่อรายนี้ทำให้เขาพอใจยิ่งนัก เชียโฮอี้เงยหน้าชราอเนจอนาถขึ้นสบเข้ากับสายตาอำมหิตของ คนอาฆาตแค้นของซูม่อ แทบอยากจะกลืนซูม่อในรวดเดียวซูม่อเอาธนู ทีซีขึ้นสายอย่างสงบนิ่ง สิ่งที่น่าตะลึงก็คือเชียโฮอี้รับธนูดอกนี้เอาไว้ซูม่อค่อนข้างตกใจมองเหยียดพลางนึกพึมพำว่าที่แท้ก็มีวรยุทธ์ผู้โซชิว มีฝีมือการแพทย์สูงส่งหลายปีมานี้ยับยั้งโรคภัยของเขาได้ดีมาก เขาแสร้งทำเป็นหายช้าเพื่อลดความระแวงที่ชยาโฮชิงมีต่อเขา ความจริงแล้ววรยุทธ์และกำลังภายในของเขาล้วนยังอยู่ซูม่อพยักหน้าดียิ่งเชียโฮอี้ขมวดคิ้ว ปฏิกิริยานี้แตกต่างจากที่ตนคาดคิด เขาเป็นวรยุทธ์เจ้าวิปริตคนนี้ไม่ควรรู้สึกยุ่งยาก และจัดการยากหรอกหรือซูโม่ดึงลูกธนูออกจากกระบอกอีกหนึ่งดอกชยาโฮอี้ไม่เลือกป้องกันอีกแล้ว แต่หากลูกธนูในมือใช้หัวศรเป็นอาวุธลับ ซัดใส่วางคิ้วของซูโม่ฉับพลันซูโม่ยิงธนูออกไปโจมตีหัวศรหักเป็นสองท่อน ในขณะเดียวกันนั้นเองอาวุธลับสีดำทยอยมากันอย่างไม่ขาดสายพุ่งกระแทกตัวเรือที่ซูโม่นั่งอยู่อย่างรวดเร็ว ได้ยินเพียงเสียงระเบิดปังๆเรือน้อยถูกระเบิดพังในชั่วพริบตา เป็นลูกระเบิดของสำนักเชียนจี ควันทมิฬพุ่งโขมงไปทั่วทิศเปลวเพลิงระยิบระยับแผดเผาเขตน่านน้ำเป็นบริเวณเล็กๆเชียโฮอี้เป็นคนที่รอบคอบสุดจะเปรียบเขาปล่อยลูกไม้ออกมาไม่ขาดสายหากไม่มีแผนป้องกันตนมากพอ เขาจะพาหุ่นเชิดมาด้วยแค่สองตัวได้อย่างไรเชียโฮอี้ทอดมองแสงไฟและควัน ทมิฬผวยพุ่งสูงเสียดฟ้าที่อยู่ตรงข้ามผู้ลมหายใจโล่งอกพร้อมกับรู้สึกเสียดายเล็กน้อย เมื่อครู่นี้มัวแต่จับจ้องอสุรากับเจ้าหนูตระกูลเมยความจริงแล้ว เจ้าบาผู้นี้ต่างหากที่เหมาะจะเป็นหุ่นเชิดมากที่สุดไหนจะร่างกายอ่อนเยาว์ร่างนั้นหากสุสานอูตี้มีความลับ ของการกลับชาติมาเกิดใหม่ซุกซ่อนอยู่จริงๆ มันเป็นภาชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเชียโฮอี้ไม่ใช่คนหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์มากเกินไป ไม่มีแล้วก็แล้วไป ค่อยหาร่างใหม่อีกก็ได้ เขาทอดมองเปลวเพลิงไกลลิบเป็นครั้งสุดท้าย หันหลังโยกไม้พายถึงเกาะเล็กแห่งนั้น นี่เป็นเกาะร้างขนาดเล็กแห่งหนึ่ง เมื่อทดสอบสายตามองไปไร้ยอดเขาที่เป็นรูปเป็นร่างแม้แต่ลูกเดียวอาจเพราะเป็นเหมันตฤดู พืชพันธุ์บนเกาะแห้งเหี่ยว มีซากปลาตัวใหญ่เกยตื้นอยู่หลายตัวบนชายหาด มีอีกากำลังกัดแทะเนื้อเน่าของพวกมันอยู่ ภาพนี้ทั้งวังเวง ทั้งประหนึ่งความตายชยาฮุยี่มองแวบหนึ่งข่มความเจ็บปวดตรงข้อมือพลางขมวดคิ้ว เขาได้จำทุกรายละเอียดของแผนที่สมบัติไว้ในหัวแล้ว เขาสะพายห่อผ้าหนักอึ้งใบหนึ่งมายังหน้าเนินเล็กๆตามสัญลักษณ์ในแผนที่สมบัติ มือซ้ายถือกริชแผ้วถางน้ำรกชัฏออกไปเผยให้เห็นแผ่นหินไร้อักษรแผ่นหนึ่ง เจอแล้วหลังจากถูกสวมอเล่นงานจนอนาถอารมณ์ของเขาก็เกิดความกระเพื่อนไหวอีกครั้ง เขาใช้กริชโกยดินทรายใต้แผ่นหินออกเผยให้เห็นหินกลไกอันหนึ่ง เขากดกลไกได้ยินเพียงเสียงคลืดคลาด แผ่นหินใต้หินกลไกเคลื่อนแยกออกไปสองฝั่ง แผ่นทรงกลมแบนแกะสลักนูนต่ำขนาดใหญ่ปรากฏออกมา บนแผ่นสลักทรงกลมแบนมีร่องเว้าสี่ร่อง ซึ่งตรงกับลูกแก้วมังกรทั้งสี่เชียโฮอี้รีบวางห่อผ้าที่สะพายลงกับพื้นล้วงลูกแก้วมังกรลูกหนึ่งออกมาหาร่องเว้าที่มีภาพตรงกันกับก้นลูกแก้วมังกรแล้วก็รีบวางลงไปกลิกเสียงดังขึ้นจากใต้แผ่นหิน เหมือนว่ากวานจะหมุนแล้วเชียโฮอี้ปรีดาขึ้นมาในใจ รีบหยิบลูกแก้วลูกที่สองสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นณขณะนั้นเอง อินทรีทองตัวหนึ่งบินมาคาบห่อผ้าของเขาไป บนหลังอินทรีทองมีนกแก้วน้อยสีฟ้าผู้องอาจตัวหนึ่งนั่งอยู่เชียโฮอี้แววตาเย็นเยียบวางกริชในมือใส่อินทรีทองอย่างแรงฟิลเหยี่ยวกำยำตัวหนึ่งบินมาใช้กรงเล็บเท้าข้างหนึ่งตะปบกริชเขาออกแววตาอำมหิตของเชียโฮอี้วูบไหวเล็กน้อย เขาคล้ายเข้าใจแล้วว่าตอนที่ตนอยู่ที่จวนเจ้าเมืองถูกยัดของกลางอย่างไร ก็นกน่าชังพวกนี้นะสิเชียโฮอี้เกิดจิตสังหารขึ้นมาทันที คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าเสียงบุรุษหนุ่มคนหนึ่งโพล่งขึ้นด้านหลังเชียโฮอี้เชียโฮอี้หันกลับมาอย่างโหดเหี้ยม ทอดมองเว่ยถิงที่ถือกระบี่ชี้มายังตน แววตามีประกายประหลาดว่าผ่านเว่ยถิงเอ่ยอย่างอวดดีว่าทำไม เจ้าตกใจมากหรือเจ้าคงไม่ได้คิดจริงๆ ว่าตัวเองเป็น ว่องไวมากกระมังซูมอคนเดียวก็เกินความคาดหมายของเชียโฮอี้แล้วเชียโฮอี้ไม่ว่าอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าเว่ยถิงก็ใช้โอกาสจู่โจมในยามที่ตนไม่ทันระวังตัวได้เช่นกันเชียโฮอี้ออกคำสั่งคืนลูกแก้วให้ข้าเว่ยถิงยิ้มเย็น เจ้าฝันมากเกินไปหรือไม่ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เอ่ยจบเว่ยถิงก็มีสีหน้าเย็นเยียบขึ้น จะให้ลูกแก้วคืนให้เจ้านะได้ คืนพวกพี่ชายของข้ามาให้ข้าสิ เจ้าคืนได้หรือไม่ เจ้าคืนมาสิเชียโฮอี้ในตาหดเกร็งคิดจะเอาสมบัติของอูตี้ชาติหน้าเถอะเว่ยถิงไม่เปลืองน้ำลายกับเขาอีก ยกกระบี่ยาวในมือขึ้นแทงใส่เขาอย่างแรงเชียโฮอี้เห็นว่าหลบไม่พ้นแล้วจึงทิ้งมือซ้ายลงชักกระบี่อ่อนเจอไอเย็นเยียบเสียดกระดูกออกมาจากบั้นเอวคมกระบี่ม้วนกระบี่ยาวของเว่ยถิงไว้ เขาออกแรงกระชากดึงกระบี่ของเว่ยถิงกระเด็นออกไปทั้งอย่างนั้นเว่ยถิงในตาเข้มขึ้นแต่แกนี่นึกไม่ถึงว่าจะมีวรยุทธ์สูงเพียงนี้ชยาโฮอี้เอ่ยอย่างเย็นชาข้าไม่อยากฆ่าเจ้าส่งลูกแก้วมาและออกจากกอไปข้าจะไว้ชีวิตเจ้าเว่ยถิงมองเขาอย่างฉงนเหตุใดเจ้าไม่อยากฆ่าข้าเจ้าสู้ข้าไม่ได้ใช่หรือไม่ชยาโฮอี้สั่นกระบี่อ่อนในมือไม่กลัวตายเจ้าก็ลองดูเว่ยถิงลองก็ลองสิชยาโฮอี้ตกใจเมื่อครู่นี้ชยาโฮอี้ปลดปล่อยปราณกระบี่และกำลังภายในมหาศาลออกมาแล้วเว่ยถิงไม่มีทางสัมผัสได้ทว่าเจ้าเด็กนี่ไม่เล่นตามกติกาข้างกายเว่ยซวีล้วนแล้วแต่เป็นพวกวิปริตและเสียสติอะไรกันนี่เว่ยถิงไม่มีกระบี่แล้วแต่ใครบอกว่าเขาไม่มีลูกไม้เล่าเว่ยถิงใช้ย่างก้าวดาวตกหลบปราณกระบี่ของชยาโฮอี้ก่อนหมุนตัวซัดหมัดทลายฟ้าของสำนักเทียนอี้ออกไปฟาดหน้าอกชยาโฮอี้โดยตรงชยาโฮอี้ถูกสั่นสะเทือนถอยหลังไปหลายก้าวเว่ยถิงเลิกคิ้วคมขึ้นไม่บาดเจ็บต้านไว้ได้เป็นไปไม่ได้ตนมีกำลังภายในที่อาจารย์ถ่ายทอดให้และฝึกหมัดทลายฟ้าถึงขั้นสูงสุดนั้นแล้วต่อให้เป็นเจียงกวนเฉามาเองก็ยังไม่ถึงขนาดไร้รอยขีดข่วนเลยนี่ช้าก่อนมีบางอย่างแปลกๆในเมื่อวรยุทธ์ของเขาสูงส่งลึกล้ำเช่นนี้เหตุใดยังยอมปล่อยตนไปอีก อย่ามาบอกว่าจู่ๆเขาเกิดใจดีมีเมตตาขึ้นมาเลยแต่แกนี่ไม่มีมนุษยธรรมให้เอ่ยถึงหรอกถ้าอย่างนั้นก็มีเพียงความเป็นไปได้เดียวแล้วการสังหารตนทำให้เขาชดใช้อย่างแสนสาหัส ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ศึกสุดท้ายเว่ยถิงมองเขาอย่างลุ่มลึกแบบหนึ่งหากว่ากันเรื่องวรยุทธ์บางทีเว่ยถิงอาจไม่ใช่คนที่เก่งกาจที่สุดในบรรดารุ่นราวคราวเดียวกันแต่หากว่ากันว่าเรื่องสมองแล้วเขาอยู่อันดับสองไม่มีผู้ใดกล้าอยู่อันดับหนึ่งจัดการปีศาจเฒ่าเยี่ยงชยาโฮอี้ความป่าเถื่อนอย่างเดียวยังไม่พอประกอบกับมันสมองของจองวนอย่างเขาด้วยจู่ๆเว่ยถิงก็สังหารชยาโฮอี้อีกครั้งครานี้สิ่งที่เขาใช้ไม่ใช่หมัดทลายฟ้าแต่เป็นหมัดจินกังของสำนักอรหันต์หมัดจินกังทลายกระบี่อ่อนแขนข้างที่เหลือของชยาโฮอี้สั่นสะท้านกระบี่อ่อนถูกเว่ยถิงซัดหมัดหักสะบั้นกำปั้นยังไม่หยุดก็กระแทกใส่หน้าอกเขาอีกคราชยาโฮอี้แทบกักเลือดรอมรอคนพวกนี้มันอย่างไรกันจ้องแต่จะฟาดใส่แผลเว่ยถิงสังเกตการเปลี่ยนแปลงของชยาโฮอี้อย่างละเอียด แม้ว่าจะเล็กน้อยมากแต่เขาก็จับได้แล้วลมหายใจชยาโฮอี้ไม่ได้แผ่วอ่อนเพราะว่าสีหน้าของเขากลับค่อยๆซีดเซียวเว่ยถิงอยากยกมุมปากเจ้าไม่กล้าใช้วรยุทธ์ทรงเดชเพราะการขึ้นกำลังภายในจะยิ่งเพิ่มอาการป่วยของเจ้ากระมังชยาโฮอี้สีหน้าพันเปลี่ยนเว่ยถิงยิ้มเย็นดูท่าจะเดาถูกซะแล้วในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็แค่โจมตีใส่ก็พอแล้วเว่ยถิงใช้ทักษะการต่อสู้ร้อยแปดพันเก้าที่ร่ำเรียนมาจากผู้อาวุโสชิวพร้อมกับใช้ยางกาวดาวตกถึงขั้นสูงสุดโดยไม่ได้รีบร้อนทำร้ายชยาโฮอี้ตั้งอกตั้งใจบีบให้ชยาโฮอี้ใช้กำลังภายในเขาฟาดหนึ่งกระบวนก็เปลี่ยนที่เร้นกายว่องไวเสียยิ่งกว่ากระต่ายชยาโฮอี้ไม่เคยเห็นใครหน้าด้านไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อนโมโหจนหน้าเขียวคล้ำชยาโฮอี้ไม่อยากเปลืองวรยุทธ์แต่เว่ยถิงช่างหน้าโมโหจริงๆข่มกลั้นจนทนไม่ไหวแล้วชยาโฮอี้กัดฟันในที่สุดก็เอาจริงกับเว่ยถิงในขณะที่เว่ยถิงยื่นฝ่ามือไปหาเขาอีกคนเขาก็ปะทะฝ่ามือของเว่ยถิงด้วยหมัดกรอบต้นแขนของเว่ยถิงพลันเกิดเสียงกระดูกแตกดังขึ้นจากนั้นเขาก็ถูกกำลังภายในอันน่าสะพรึงสายหนึ่งสั่นสะเทือนกระเด็นลอยออกไปทั้งตัว เขากระแทกล้มลงกับพื้นอย่างอเนจอนาถเศษหินดินทรายฟุ้งตลบชยาโฮอี้ไม่ได้อาศัยความได้เปรียบไล่โจมตีซ้ำแต่แย่งห่อผ้ากลับคืนมาแล้วลวงลูกแก้วลูกที่สองเสียบเข้าไปทันที เมื่อเขาเสียบลูกแก้วลูกที่สามเว่ยถิงก็ลุกขึ้นจากพื้น ต่อแขนขวาที่หลุดจากเบ้าคืนด้วยสีหน้าไร้อารมณ์จากนั้นเว่ยถิงก็ส่งแรงตรงบั้นเอวทะยานกายขึ้นกระแทกหมัดใส่เขาชยาโฮอี้ไม่คาดคิดว่าเจ้าเด็กนี้จะรับหนึ่งกระบวนของตนไปแล้วยังสามารถมีพละกำลังถึงเพียงนี้ได้ตนเกือบจะหลบไม่พ้นชยาโฮอี้กลิ้งอยู่บนพื้นรอบหนึ่งก่อนจะทรงตัวให้มั่นคงได้ผมของเขาเปื้อนกรวดทรายเต็มไปหมดมุมปากกับขมับก็เสียดสีเป็นคราบเลือดจางๆเขามองเว่ยถิงที่เข้าโจมตีตนอีกครั้งโดยไร้ท่าทีจะหยุดนี่คือร่างกายของคนหนุ่มหรือ กระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาเพียงนั้นขมักเขม้นเพียงนั้นเต็มไปด้วยความกล้าหาญและทรงพลังไร้ที่สิ้นสุดเพียงนั้นชยาโฮอี้ใบหน้าบิดเบี้ยวทั้งแววตาละโมบหันมองเว่ยถิง สัตว์เว่ยถิงกระแทกพื้นเป็นร่องยาวในหมัดเดียวเว่ยถิงตัวสั่นสะท้านกากเลือดออกมาคำหนึ่งซี่โครงของเว่ยถิงหักไปสามท่อนชยาโฮอี้รีบขวางลูกแก้วลูกที่สามเข้าไป แต่เห็นเห็นอยู่ว่าเว่ยถิงบาดเจ็บสาหัสจนกากโลหิตแล้วนึกไม่ถึงว่าจะยังลุกขึ้นมาโดยไม่ระย่อท้อถอยเจ้าเด็กคนนี้ต่อให้ไม่กลัวตายแต่จะไม่กลัวเจ็บด้วยอย่างนั้นหรือชยาโฮอี้ไม่อยากใช้วรยุทธ์อีกแล้วจริงๆพอเขาสัมผัสได้ชัดเจนว่าแขนขวาของตนเริ่มชาดิกอาการป่วยของตนก็เริ่มย่ำแย่ฉับพลันทว่าเว่ยถิงก็ยังไม่ยอมปล่อยเขาไปถูกตีล้มขาแล้วขาเล่าก็ลุกขึ้นมาหนแล้วหนเล่าเขานึกถึงเวยตาหลังที่ถูกเขาโยนเข้าไปในถ้ำหมื่นอสรพิษนึกถึงเวยเออหลังที่ถูกเขาส่งไปยังเกาะมรณะและนึกถึงเวยเออหลังที่ถูกเขาวางยาพิษทำลายโฉมและลำคอพวกเขาล้วนยังไม่ตายล้วนปีนกลับมาจากตำหนักยมราชแล้วตระกูลเว่ยสายตรงของโอตี้ไม่เขาไม่ยอมเขาก็เป็นทายาทของโอตี้เช่นกันชยาโฮอีทอดมองกระบี่ยาวในพงหญ้า เขากำมือเปล่าเรียกกระบี่ยาวเข้าหามือเขาเมื่อเว่ยถิงโผล่มาหาเขาเป็นครั้งสุดท้ายเขาแทงทะลุร่างเว่ยถิงเว่ยถิงยืนนิ่งงันอยู่กับที่โลหิตข้นคลักไหลออกมาจากมุมปากจบสิ้นแล้วบุตรคนเล็กตระกูลเว่ยเอ่ยจบเขากระแทกกระบี่ยาวเข้าสู่ร่างกายเว่ยถิงให้ลึกขึ้นเว่ยถิงล้มตึงจมกองเลือดชยาโฮอีทอดมองเว่ยถิงที่ล้มลงเจาะกลมจองเลือดก่อนจะทรุดฮวบลงกับพื้นสิ่งที่แลกมากับการฆ่าเจ้าหนูนี่ช่างมหาศาลเกินไปแล้ว สองขาเขากำลังจะไร้ความรู้สึกชยาโฮฮีพลิกตัวอาศัยแรงจากแขนซ้ายคานบนพื้นอย่างยากลำบากมุ่งไปข้างหน้าสิบเก้า เก้าเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้า หกเก้าหน้าท้องเขาก็ไร้ความรู้สึกไปแล้วเช่นกันสี่เก้า สามเก้าแย่แล้วแขนซ้ายเริ่มชาขึ้นมาแล้วจะยอมแพ้ไม่ได้เขากำลังจะชนะแล้วในที่สุดก่อนที่จะแข็งทื่อไปอย่างสมบูรณ์เขาก็ไปถึงลูกแก้วลูกสุดท้ายเขากัดฟันใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่เสียบลูกแก้วเข้าไปคลืนแผ่นสลักทรงกลมขยับหมุนแววตาชยาโฮอี้เป็นประกายวาววับสุดแสนราวกับเห็นความหวังที่จะได้ทุกสิ่งกลับคืนมาทันใดนั้นกล่องผ้าไหมเล็กๆใบหนึ่งก็เคลื่อนขึ้นมาจาก กลางรูปสลักทรงกลมชยาโฮอี้ชะงักครู่ต่อมาฝากล่องก็ดีดเปิดออกเองกระดาษข้อความแผ่นหนึ่งตั้งอยู่ในกล่องในนั้นใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่เขียนไว้อย่างมีชีวิตชีวาและบ้าระห่ำว่า เจ้าถูกหลอกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าชยาโฮอี้ตกใจไม่นี่ไม่ใช่ความจริงเขาวางแผนมาครึ่งชีวิตไม่มีทางถูกคนอื่นหลอกเอาไว้เด็ดขาดทันใดนั้นเงาทะมึนซ้ายหนึ่งก็ทอดคลุมอยู่เหนือศีรษะชยาโฮอี้กระบี่ยาวของเว่ยถิงพาดอยู่บนบ่าชยาโฮอี้ทีนี้ได้เวลาจบสิ้นสักทีชยาโฮอี้ในตาสารดิกเว่ยถิงง้างกระบี่ยาวสูงขึ้นฟันตัดหัวเขาอย่างเหี้ยมเกรียมไม้กลางมหาสมุทรอันสุดลูกหูลูกตาเด็กหนุ่มอภรณ์เขียวคนหนึ่งกำลังตั้งอกตั้งใจพายเรืออย่างขันแข็ง ตรงข้ามเขามีชายชราขาวขาวเฟียมนั่งอยู่ชายชรากำลังแทะแป้งจีในมืออย่างเอื้อระเหยท่านผู้เฒ่าท่านบอกว่าพาข้ามาหาพี่สาวข้าแต่พวกเราพายอยู่กลางทะเลกันมาหลายวันแล้วจะไปหาที่ไหนกันแน่ขอรับซูเออโกถามอย่างชงนชายชราเอ่ยอย่างเอื้อระเหยว่าไม่รีบร้อน ซูเออโกเอ่ยอย่างค่อนข้างขุ่นเคืองแต่ข้าชักจะร้อนใจแล้วข้าอยากพบพี่สาวข้าพี่สาวเขาออกจากบ้านมานานมากแล้วตั้งแต่เล็กจนโตเขาไม่เคยแยกกับพี่สาวนานเพียงนี้มาก่อนชายชรากินคำสุดท้ายเสร็จก็กระดิกนิ้วใส่ซูเออโก ซูเออโกชะงักก่อนส่ายหน้าเด็กชายชราจ้องเขาเขม็งซูเออโกจนใจเขายอมแพ้ล้วงห่อกระดาษน้ำมันออกมาจากอกเอาไปสิแผ่นสุดท้ายแล้วนะชายชรารับมากัดคำหนึ่งอย่างพออกพอใจยิ่งซูเออโกพายเรือต่อไปทันใดนั้นชายชราก็โน้มตัวลงมองเข้าไปในเรือเอ๊ะตรงนี้มีตัวหนังสืออยู่ไอยาข้าแก่ชราดวงตาฝ้าฟางมองไม่ชัดเจ้าช่วยข้าอ่านทีออซูโอโกวางไม้พายลงขยับเข้าไปหาตัวหนังสืออยู่ไม้กระดานเรือค่อนข้างต่ำชายชรากดเขาลงไปด้านล่างเขาจึงคุกเข่าลงเขานึกว่าชายชรากำลังร้อนใจจึงไม่ได้เก็บมาใส่ใจแยกแยะตัวหนังสือพลางอ่านออกเสียงอย่างตั้งอกตั้งใจอาจารย์ผู้สูงส่งโปรดรับคำนับจากศิษย์ เพียงจะเอ่ยจบซูโอโกก็รู้สึกแขนเสื้อพันหนักราวกับมีบางอย่างร่วงเข้าไปหืมซูโอโกยกแขนเสื้อขึ้นเขย่าดูท่านผู้เฒ่าเมื่อครู่นี้ท่านให้อะไรข้าหรือเขาหันไปมองกลับพบว่าบนเรือไร้เงาชายชราแล้วรอบด้านมีแต่คลื่นสัสๆและรอบคลื่นสีฟ้าสุดลูกหูลูกตาซูโอโกรีบมองไปใต้เรือท่านผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่าเขาหยิบสิ่งของในแขนเสื้อออกมาวางไว้บนเรือแล้วกระโดดลงทะเลไปทว่าเขาหาอยู่พักใหญ่ก็หาท่านผู้เฒ่าเฝ้าประตูท่านนั้นที่มาจากสำนักอูทงไม่เจอเขากลับขึ้นเรือหยิบสิ่งของที่ท่านผู้เฒ่ามอบให้เขาขึ้นมาเป็นลูกแก้วที่สลักลวดลายพิสดารลูกหนึ่งกับป้ายคำสั่งทองเหลืองเคลือบหนึ่งแผ่นบนป้ายคำสั่งทองเหลืองเขียนไว้ว่าคนเฝ้าสุสาน ตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเจ้าคือใต้ล่าของข้าเกาะร้างโซเซลกับซูโม่ขึ้นมาบนเกาะแล้วทั้งสองว่ายมาจากด้านหน้าเสื้อผ้าอาภรณ์เปียกชุ่มไปหมดโซเซลไม่มีเวลามาสนใจหยิบเสื้อผ้าจากห้องยามมาเปลี่ยนรีบเดินตามหารอยเท้าบนพื้นไปตรงหน้าแผ่นหินแผ่นหนึ่งนางเห็นชยาโฮอี้ที่หัวไปทางร่างไปทางและเว่ยถิงที่ล้มอยู่กับพื้นเว่ยถิงสีหน้านางพันเปลี่ยนพร้อมกับวิ่งไปหาเว่ยถิงหน้าซีดเซียวเอ่ยว่าไม่ตายหรอกนาโซเซียวเหงื่อเย็นผุดซึมออกมาเห็นเขายังพูดจาได้จึงพลูลมหายใจโล่งอกยาวเหยียด ตอนเจอเขาครั้งแรกเขาก็อาการร่อแร่เช่นนี้หลายปีมาแล้ว ที่วันทั้งวันเขาก็ยังอาการร่อแร่ตลอดไม่บาดเจ็บก็อยู่ระหว่างบาดเจ็บโซเซียลรีบดึงชุดปฐมพยาบาลกันน้ำออกจากบั้นเอวรอพวกข้ามาก่อนแล้วค่อยจัดการเขาไม่ได้เลยหรือแม้จะกล่าวเช่นนั้นอันที่จริงนางรู้ดีหากเป็นตัวนางเองมีคนทำร้ายเออโกนางก็จะเลือกแบบเดียวกันกับเว่ยถิงเช่นกัน นางจัดการบาดแผลให้เว่ยถิงอย่างประณีตเชียโฮอี้ลงมือได้เหี้ยมจริงๆแผลจ้วงแทงนี้เกือบแทงอวัยวะภายในของเว่ยถิงเสียหายแล้วสูม่อเดินมาหามองสามีน้องสาวจะตายอยู่รอมร่อแล้วอยากจะหยอกล้อเขาสักสองประโยคคำพูดตรงปลายลิ้น สุดท้ายก็กลืนลงไปเขาหันหน้าไปมองแผ่นสลักทรงกลมใต้แผ่นหินถามอย่างฉงนว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นสุสานไม่เปิดหรือเว่ยถิงเอ่ยอย่างอ่อนระหวยว่ายังเหลือลูกแก้วอีกลูกเดิมทีเขานึกว่าต้องใช้ลูกแก้วสี่ลูก แต่เมื่อครู่นี้เขาสังเกตแผ่นสลักทรงกลมแล้วพบว่าตรงกลางมีร่องเว้ารางๆอยู่อีกร่องต้องไล่กดลูกแก้วสี่ลูกจึงจะดีดออกมาสูม่อถามว่าลูกแก้วลูกสุดท้ายอยู่ที่ไหนเว่ยถิงถูกซูเซียวฉีดยาชาเฉพาะที่ให้แผลจึงไร้ความรู้สึกไม่ได้เจ็บปวดรุนแรงเพียงนั้นแล้วเขามีสีหน้าคลายลงเอ่ยว่าหากข้าเดาไม่ผิดน่าจะอยู่กับคนเฝ้าสุสาน เขาชะงักไปก่อนที่ยื่นกระดาษข้อความในมือไปทางซูม่อเจ้าอ่านสิ่งนี้ดูซูม่อรับกระดาษข้อความส่งให้น้องสาวอ่านก่อนน้องสาวอยากรู้อยากเห็นเป็นที่สุดทว่ายามนี้ความสนใจทั้งหมดของนางอยู่กับการจัดการแผลให้เว่ยถิงไม่ได้ยินทุกสิ่งรอบตัวเลยแม้แต่น้อยซูม่อไม่รบกวนน้องสาวคลี่กระดาษข้อความออกอ่านเบาๆก่อนชะงักไปนี่มันเชียโฮอี้โดนคนหลอกแล้วเว่ยถิงเอ่ยจบก็ทอดมองศีรษะที่ลืมตาพงจ้องตาเขม็งเอ่ยว่าคนเฝ้าสุสาน สุสานอูตี้กัน มาจากรุ่นสู่รุ่นแม้แต่คนตระกูลเว่ยที่เป็นสายตรงยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเชียโฮอี้ก็ไม่ได้รับแผนที่สมบัติมาจากมือเขาง่ายๆเช่นกันคาดเดาว่าเขาจงใจปล่อยแผนที่สมบัติออกไปตั้งแต่แรกเขาหลอกชยาโฮอี้อย่างเหี้ยมโหดทีเดียวบนโลกล่านี้ผู้ที่สามารถหลอกชยาโฮอี้ได้มีไม่มากนักตัวตนของคนเฝ้าสุสานหากบอกว่าไม่สนใจใครรู้เลยคงโกหก ทว่าคนเฝ้าสุสานสามารถคำนวณได้แม้กระทั่งแผนการร้ายของชยาโฮอี้จะต้องรู้ทุกการเคลื่อนไหวของคนตระกูลเว่ยเช่นกันเขาไม่ปรากฏตัวย่อมมีเหตุผลของเขาตนไม่อาจไปรบกวนความสงบของอีกฝ่ายเพียงเพื่อจะสนองความรู้สึก ใคร่รู้เพียงนิดน้อยของเขา ซูม่อไปเก็บลูกแก้วมานับไปนับมามีอยู่สามลูกโอ้โหแอบพกมาลูกหนึ่งเงียบๆซูม่อเพียงไม่นานซูเซียวก็จัดการแผลบนตัวเว่ยถิงได้พอสมควรแล้ว เหลือเพียงแห่งเดียวที่ต้องพันแผลเรือน้อยของซูม่อถูกระเบิดพังไปแล้วเรือของเว่ยถิงกับซูเซียวตอนมา ก็โดนเผาวอดไปแล้วเช่นกันในตอนนั้นเว่ยถิงไม่ได้บาดเจ็บ จะลงทะเลอย่างไรก็ไม่เป็นอะไรยามนี้พันแผลเต็มตัวน้ำหยดเดียวก็ถูกไม่ได้ในขณะที่พวกเขากำลังอับจนหนทางอยู่นั้นเรือน้อยลำหนึ่งก็พายมาเด็กหนุ่มบนเรือโบกมือให้ซูเซียวอย่างดีใจพี่สาวซูเซียวสะดุ้งโหยงนึกว่าตัวเองหูแว่วแต่นางก็ยังหันไปมองตามสัญชาตญาณอยู่ดีนางเห็นซูโอโกถือไม้พายยืนอยู่บนเรือลำน้อยลอยล่องลำหนึ่งพยายามโบกมือให้นางอย่างไปเอาเป็นเอาตายโซเซียวใจฟูฟ่องเออโกทันทีเออโกโซเซียวโยนผ้าพันแผลในมือทิ้งสาวเท้าวิ่งไปริมทะเลเว่ยถิงที่พันแผลได้ครึ่งทางก็โดนทิ้งอย่างอนาถซูม่อยักคิ้วแสดงความพอใจโซเซียวพงทะเลโดยไม่ลังเลซูโอโกก็กระโดดลงจากเรือน้อยต้านแรงมหาศาลของซูเซียวโดยไม่คิดเหลียวหลัง ระลอกคลื่นที่ไม่นับว่าอบอุ่นสาดกระทบร่างเด็กหนุ่มเขาไม่ใช่น้องชายตัวผอมแห้งคนนั้นอีกแล้วเขาสูงขึ้นแล้วกำยำขึ้นผิวคล้ำขึ้นองคาพยพแข็งกร้าวขึ้นระหว่างคิ้วเต็มไปด้วยกลิ่นอายองอาจของเด็กหนุ่มไหล่เขากว้างขึ้นมีแผ่นอกแข็งแรงที่ให้ซูเซียวพักพิงได้ซูเซียวกอดเขาเอาไว้เหมือนสมัยก่อนครู่ต่อมาเขาก็อุ้มซูเซียวขึ้นหมุนไปหมุนมาอย่างดีใจในน้ำซูเซียวสัมผัสได้ถึงกล้ามเนื้อและพละกำลังบนแขนของเขาช่างเป็นเด็กหนุ่มที่กระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาเออโกของเขาโตแล้วเวียนหัวแล้วเวียนหัวแล้วซูเซียวจะทนไม่ไหวแล้วซูเออโกแบกซูเซียวขึ้นฝั่งขายาวขึ้นแล้วฝีเท้าก็ก้าวได้มั่นคงและยาวกว่าแต่ก่อนเออโกสูม่อเดินมาหาเช่นกันพี่ใหญ่สูม่อสวมชุดเกราะอยู่เมื่อครู่ซูเออโกจึงจำเขาไม่ได้ตั้งแต่แรกเห็นท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือเขาเอ่ยพลางทอดมองไปยังเว่ยถิงที่นอนจมกองเลือดอยู่ คนผู้นั้นคือเว่ยถิงที่ถูกพันเป็นบาจางโผล่แค่ดวงตาคู่หนึ่งพี่เขยเจ้าซูเออโกเงียบศพบนพื้นถูกสูม่อจัดการอย่างเอาใจใส่แม้แต่คราบเลือดกองใหญ่ที่สุดก็ถูกพลิกกลบมิดไปเช่นกันแต่ซูเออโกไม่ใช่ปีศาจน้อยแห่งหมู่บ้านซิ่งฮาที่ทำเป็นแต่ขายแป้งจีอีกต่อไปแล้วเขาเดาได้ว่าที่นี่จะต้องเกิดศึกโหดขึ้นพี่เขยจึงได้บาดเจ็บสาหัสพี่ใหญ่จึงได้สวมชุดเกราะมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่พี่เขยซูโกนั่งยองๆลงข้างกายเว่ยถิงอย่างค่อนข้างสงสารซูเซียวถามว่าเออโกเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรใครเป็นคนพาเจ้ามาหรือซูโกเล่าเรื่องที่ผู้เฒ่าสำนักศึกษาอูทงพาตนมาหานางให้ฟังอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนึกไม่ถึงว่าจะเป็นตาเฒ่าผู้เฝ้าประตูที่มักจะปล้นแป้งจีของพวกนางซูเซียวมึนงงไปหมดแบบนี้ก็ได้หรือท่านพ่อรู้หรือไม่นางถามน่าจะรู้กระมังซูเซียวสะดุ้งโหยงน่าจะหมายความว่าอย่างไรซูโอโกส่งเสียงออนึกย้อนความทรงจำอย่างจริงจังเอ่ยว่าท่านพ่อดื่มหนักไปหน่อยท่านตาเป็นคนอนุญาตให้ข้าออกมาซูเซียวเรียกเสียข้องปากเพียงนั้นเชียวหรือ จงเจิ้งหุยให้ผลประโยชน์เท่าใดแก่เจ้าล่ะท่านตาผู้หล่อเหลาร่ำรวยอย่าลืมว่าท่านยังมีหลานสาวอีกคนจากสติปัญญาของจงเจิ้งหุยและ ความรักเอ็นดูที่มีต่อซูเอโกเรื่องนี้จะต้องปลอดภัยไร้อันตรายต่อตัวซูเอโกแน่นอนแต่นางก็ยังไม่อาจเชื่อว่าตาเฒ่าคนนั้นจะเกี่ยวข้องกับเกาะพันบรรพตได้อยู่ดีแล้วท่านผู้เฒ่าล่ะนางซักถามต่อซูเก๋อเกาหัวเขาหายไปแล้วซูเอโกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือให้ฟังอย่างละเอียดทั้งสามมองป้ายคำสั่งทองเหลืองกับลูกแก้วที่ซูเอโกเอาออกมาต่างพากันสูดหายใจลึกมีลูกแก้วลูกที่ห้าอยู่จริงๆด้วยเมื่อครู่นี้พวกนางกำลังอยากรู้ตัวตนของคนเฝ้าสุสานไปหยกๆไม่คิดว่าเขาจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกทั้งยังเป็นท่านผู้เฒ่าเฝ้าประตูหลังของสำนักศึกษาอูทงด้วย ข้อมูลนี้ช่างน่าอึ้งทึ่งยิ่งกว่าการรู้ว่าชยาโฮอี้เป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังเสียอีก ซูเซียวคิดฝ่าบาทจงเจิ้งน่าจะเดาถูกถึงตัวตนของเขาและเจตนาของเขาได้จึงอนุญาตให้เขาพาซูเอโกมาถูกเรื่องราวระหว่างทางล้วนเป็นการทดสอบที่คนเฝ้าสุสานใช้ทดสอบซูเอโกซูโกเผชิญหน้า ด้วยอย่างจริงใจและบริสุทธิ์ซูเซียวลูบดวงหน้าหล่อเหลาไม่ประสีประสาของน้องชาย เออโกของพี่สาวโตแล้วจริงๆซูเออโกยิ้มไอซูม่อเอ่ยกับเว่ยถิงว่าเขารู้ความสัมพันธ์ของเออโกกับตระกูลเว่ยเขาสามารถมอบป้ายคำสั่งทองเหลืองและลูกแก้วมังกรให้เออโกได้ก็หมายความว่าเขายอมรับว่าตระกูลเว่ยในยามนี้มีคุณสมบัติเปิดสุสานอูตี้แล้วเจ้าจะเปิดหรือไม่ซูเออโกหันมองพี่เขยเช่นกันเขายื่นลูกแก้วไปให้อย่างใจกว้างพี่เขยเอาไปสิบางสิ่งบางอย่างเขายังไม่ค่อยเข้าใจนักทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนั่นคือขอแค่เป็นสิ่งที่พี่เขยต้องการเขาล้วนออกมาให้ได้โดยไม่ลังเลพี่เขยดีกับพี่สาวและดีกับเขาเขารู้ทั้งหมดและเขาก็จะดีต่อพี่เขยเช่นกันเว่ยถิงทอดมองลูกแก้วของซูเอโกคู่เดียวก็ทอดมองไปยังแผ่นศิลาไร้อักษรก่อนเอ่ยอย่างสงบนิ่งว่าในเมื่อคืนสู่แผ่นดินอย่างสงบแล้วใหญ่ต้องไปรบกวนความเงียบสงบของบรรพบุรุษด้วยซูเซียวพยุงเขาลุกขึ้นนั่งไม่ปะทะริมฝีปากของเขาอย่างหาได้ยากและถามอย่างขึงขังว่าเจ้าแน่ใจนะว่าไม่ต้องการใต้ล่าเว่ยถิงยิ้มจางๆใช้ฝ่ามือใหญ่ที่เต็มไปด้วยบาดแผลกุมมือนางไว้พลางบีบเบาๆเจ้าก็คือใต้ล่าของข้า ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เว่ยเสี่ยวเป่าแอร์ผืนสมุทรสุดลูกหูลูกตาเว่ยซีกับเจียงกวนเชาตากแดดกันมาสองวันเต็มๆแล้วเรือสินค้าผ่านมาลำแล้วลำเล่าไม่มีผู้ใดมาช่วยคนสติไม่ดีสองคนนี้เลยคนว่ายน้ำไม่เป็นสองคนฟุบอยู่บนพื้นเรือที่โคลงเคลงไม่หยุดมองหน้ากันตาไปปิบขุ่นเคืองสุดแสนเจียงกวนเชาเอ่ยเสียงเย็นว่าพอเจ้าทั้งสิ้นหากเจ้าไม่ทำเรือคว่ำ คงพายไปนานแล้วเว่ยซีแค่นเสียงเอ่ยเจ้าลองพายให้ข้าดูสักทีสิเจียงกวนเชานึกถึงเว่ยถิงขึ้นมาสมกับเป็นพ่อลูกกันจริงๆกวนบาทาไร้คุณธรรมเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนแม่ทัพใหญ่เว่ยใช่ท่านหรือไม่เสียงคุ้นหูแว่วมาจากทางตะวันตกไกลๆพร้อมกับบุรุษรูปร่างกำยำพายเรือเข้าสู่สายตาของทั้งสองบุรุษหาใช่ใครอื่นเป็นลู่เอาเทียนเจ้าสำนักเพลิงพิฆาตนั่นเองหลังจากที่เจียงกวนเชาจำอีกฝ่ายได้ก็หันไปมองเว่ยซีผู้ใดคิดว่าแค่มองแวบเดียวก็ทำเอาเขาสะดุ้งโหยงเว่ยซีที่ก่อนหน้านี้ยังเหมือนปลาหมึกตัวหนึ่งหมอบอยู่ตรงนั้นอย่างไร้ภาพลักษณ์อยู่เลยบัดนี้นึกไม่ถึงจะเปลี่ยนร่างมานั่งท่าไขว่ห้างหลังตรงแล้วเทพเซียนมีคุณธรรมนั่นคนไม่รู้คงนึกว่าเป็นเทพเซียนที่ไหนมาเยือนมหาสมุทรครานี้เจียงกวนเชาได้รู้ซึ้งถึงความไร้ยางอายของเว่ยซีอีกครั้งแล้วและเนื่องจากขณะที่แบ่งสมาธิเล็กน้อยนี้เรือน้อยของลู่เอาเทียนก็พายมาหาเห็นเจียงกวนเชาที่ไม่ทันได้เปลี่ยนท่าลู่เอาเทียนปากอ้าตาค้างหัวหน้ากลุ่มเจียง ปู่ย่ามันเถิดบุรุษหน้าขมำผู้นี้คือเจียงกวนเชาอย่างนั้นหรือเกือบจะจำไม่ได้เจียงกวนเชาสีหน้าเขียวคล้ำค่อยๆลุกขึ้นนั่งเพิ่งจะนั่งตัวตรงเว่ยซีก็แกล้งโคลงเรือเจียงกวนเชาสุดจะทนแล้วเว่ยซีจะหล่นหาที่ตายเว่ยซีโคลงเรือไปมาอย่างแนบเนียนต่อไปเจียงกวนเชากัดฟันโยนเขาลงทะเลทันทีเว่ยซีตกใจ เห็นขาใหญ่ทั้งสองสู้กันมือเปล่ากลางทะเลยังดูเดือดลู่เอาเทียนก็ทำหน้าแย่ๆนี่ข้าดูได้หรือไม่ไม่ใช่ว่าอีกเดี๋ยวจะโดนข้าปิดปากนะลู่เอาเทียนจ้วงไม้พายพายเรือไปอย่างรวดเร็วทั้งคู่ ที่สู้ได้ครึ่งทางลู่เอาเทียนกลับมาขอกำลังเสริมจากบนเกาะนั่นคืออินซวงเจ้าวังร้อยบุพาอินซวงหิ้วตัวคนว่ายน้ำไม่เป็นทั้งสองขึ้นมาบนเรือด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ทั้งคู่ยังคิดจะสู้กันอีกอินซวงนั่งลงให้หมดเว่ยซุยแซงทำเป็นนั่งลงเจียงกวนเฉาไม่อยากถือสาสตรีจึงถลึงตาใส่เว่ยซุยทีหนึ่งแล้วนั่งลงไปเว่ยซุยยื่นเท้าข้างหนึ่งออกไปอย่างไม่กระโตกกระตากเจียงกวนเฉายังไม่รู้จักเขาอีกหรือ เห็นตั้งแต่แรกเราโวยต่ำช้านัก ลูกผู้ชายแก้แค้นสิบปียังไม่สายรอกลับขึ้นเกาะก่อนเถิดคอยจัดการเขาให้หนำใจเพื่อป้องกันไม่ให้โดนเว่ยซือเล่นงานอีกเจียงกวนเชาจึงปัดปัดชายอภรณ์ไปนั่งข้างกายอินซวงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันเสียเลย อินซวงไม่ชินกับการใกล้ชิดบุรุษจึงขมวดคิ้วแต่เมื่อนึกได้ว่าทั้งสองนั่งด้วยกันแล้วอยู่ไม่สุขสุดท้ายจึงอดทนเอาไว้พื้นทะเลสีครามสุดลูกหูลูกตาสะท้อนประกายทองอารามจาก ตะวันอัสดงรูปร่างสูงใหญ่ของเจียงกวนเชาบังเอิญบังแดดทางตะวันตกได้พอดีอินซวงจึงเย็นสบายขึ้นไม่น้อยเมื่อทั้งคณะมาถึงเกาะพันบรรพตศิษย์ของวังร้อยบุพาและศิษย์ของกลุ่มพันธมิตรมือสังหารต่างรวมตัวกันหมดฉีเย่าประสานมือคำนับให้เจียงกวนเชาอาจารย์เจียงกวนเชากวาดตามองศิษย์สำนักแวบหนึ่งไม่ได้เอ่ยคำใดจากไปทันทีฉีเย่าค้อมกายอยู่ในท่าคำนับจนกระทั่งเจียงกวนเชาเดินอยู่ข้างหน้าแล้วจึงหยัดกายขึ้นนำเหล่าศิษย์ตามไปฉีเย่า เซียนเยาเรียกเขาไว้ครานี้ขอบคุณเจ้ายิ่งนักเมื่อสองวันก่อนวังร้อยบุพาโดนล้อมโจมตีช่วงเวลาหน้าสิวหน้าควันฉีเย่านำศิษย์ของกลุ่มพันธมิตรมือสังหารเร่งด่วนมาถึงฉีเย่าเอ่ยไม่ต้องขอบคุณข้าขอบคุณท่านผู้นั้นดีกว่าอาจารย์เป็นห่วงเขาจึงไม่ได้ห้ามพวกเราลงจากเขาคนเชาไม่ได้ออกคำสั่งให้มาช่วยวังร้อยบุพาแต่ไม่ได้ห้ามพวกเขาไม่ให้ลงเขาเขาพาศิษย์ทั้งหลายมารออยู่ที่นี่นอกจากคอยต้อนรับแล้วยังมาจะขอรับโทษด้วยถ้าว่าอาจารย์ไร้ซึ่งคำตำหนิติเตียนแม้แต่คำเดียวอาจารย์คงคาดเดาการกระทำโดยพลการของตนไว้แต่แรกแล้วอาจารย์ถึงขั้นจงใจด้วยซ้ำสงครามบนเกาะสงบลงแล้วชยาหัวเจิงตายอยู่ใต้คมกระบี่ของเซียนเยารองเจ้าสำนักเทียนอี้ก็ถูกจีมิงโลจัดการเจ้านิกายเลียนหาเจ้านิกายมีดบินเจ้าสำนักโอซานบ้างก็ตายบ้างก็ยอมแพ้ไม่มีผู้ใดกล้าบุมบามอีกทว่าสิ่งที่ทำให้สะอกสะใจที่สุดก็ยังเป็นจุดจบของชยาโฮอี้อยู่ดี เขาโดนตัดหัวกองทัพเรือของเขาก็ถูกกวาดล้างหมดสมบัติที่เขาไล่ตามมาทั้งชีวิตก่อนตายก็ยังไม่ได้เห็นเหลือเว่ยซีกับเจียงกวนเฉาไม่ได้ลงมือพวกเด็กๆเป็นคนจัดการกันเองการเติบโตของชนรุ่นหลังต่างหากคือสิ่งที่น่าปลาบปลื้มภายในห้องอันมืดมิดเต็มไปด้วยกลิ่นยาอันอบอุ่นเสี่ยจินเนียนสะดุ้งตัวโยนตื่นขึ้นมาจากฝันเขายกมือขึ้นตามสัญชาตญาณแต่โดนเสาเตียงเหนือศีรษะเจ้าฝืนแล้วหรือซูเซียวถามเสี่ยจินเนียนหันหน้ามามองข้างเตียงตามเสียง ข้าจุดตะเกียงนะเซียวเซียวเอ่ยพลางจุดตะเกียงน้ำมันบนโต๊ะเพื่อให้เขาค่อยๆปรับสายตากับแสง นางจึงหรี่ไส้ตะเกียงให้แผ่วที่สุดเสี่ยจินเนียนถามด้วยเสียงแหบพร่าว่า นี่ข้าอยู่ที่ไหนเซียวเซียวปิดร่วมยาตำหนักชิงอินของวังร้อยบุพาเรือนพักของอินลินในเมื่อฟื้นแล้วก็กินยาก่อนเถิดนางเดินไปพยุงเสี่ยจินเนียนให้ลุกขึ้นนั่งเสี่ยจินเนียนดื่มยาที่นางยื่นให้ไม่ขม ยาของห้องยาย่อมไม่ขมอยู่แล้วเสี่ยจินเนียนถามว่าเจ้าเป็นคนช่วยข้าหรือเซียวเซียวส่ายหน้าข้าไปไล่ล่าชยาโฮอี้พี่ใหญ่กับพี่หกของข้าเป็นคนช่วยเจ้าไว้เพราะดีที่พวกเขาไปกันทันไม่เช่นนั้นเจ้าได้จมน้ำตายทั้งเป็นแน่เสี่ยจินเนียนเงียบไปจากนั้นเขาเอ่ยอีกว่าข้าลงไปเดินเล่นได้หรือไม่ซูเซียวเอ่ยเดินเท่าที่เดินไหวนะหากเวียนหัวก็ผลักสักหน่อยอย่าได้ฝืนอืมเสี่ยจินเนียนคานรับอย่างคล้อยตามก็พันบรรพตในฤดูเหมันเหน็บหนาวยิ่งหนักแม้หิมะจะไม่ตกทว่าลมทะเลคมกริบดูใบมีดบาดแก้มคนแสบไปหมดเสี่ยจินเนียนคุมขนสุนัขจิ้งจอกใบหน้าซีดเซียวออกมาจากห้องเขามายังลานเรือนอันเงียบสงบ บนม้านั่งหินใต้ต้นไหทังมีบุรุษคนหนึ่งนั่งหันหลังให้เขาอยู่ได้ยินเสียงฝีเท้าบุรุษหันกลับมามองเขา แล้วก็หันกลับไปอย่างรวดเร็วก่อนจะสวมหน้ากากในมือเซี่ยจินเนียนมาหยุดด้านหลังเขา ลูกกระเดือกขยับไว้เอ่ยขึ้นเสียงเบาหวิวว่าท่านพ่อบุญธรรมบุรุษตัวแข็งทื่อเซี่ยจินเนียนค่อยๆคุกเข่าลงโขกศีรษะคำนับให้ คำนับนี้ขอบคุณท่านพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงดูคำนับที่สองขอบคุณท่านพ่อบุญธรรมที่ไม่สังหารคำนับที่สามขอบคุณท่านพ่อบุญธรรมที่ช่วยชีวิตข้าไว้ อาอาอาพี่ใหญ่เขาพูดอะไรนะเหตุใดข้าจึงไม่เข้าใจเลย ตอนนั้นที่ข้าโดนทำลายลำคอเหมือนว่าจะไม่สาหัสเท่าเขานะอาอาเอนี่มันแผนที่ของโจรเจ้าเมืองไม่ใช่หรือ ตรงนี้คือหอเก็บตำรากระมัง เจ้าอย่าบอกข้ากับพี่ใหญ่ว่าเกิดเรื่องขึ้นที่หอเก็บตำราหรือ อาอาอาเกิดเรื่องข้างใต้นี้หรือ มีคนหรืออาชยาโหชิงหลับตาลงกำหมัดแน่นไม่ได้หันหน้ากลับไปเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ครั้นเซี่ยจินเนียนคำนับให้สามรอบก็ลุกขึ้นจากไปอีกด้านหนึ่ง ซาโนก็ฟื้นแล้วเช่นกัน เขาถูกเท้าร้อนๆของแม่หนูน้อยเตะจนฟื้น ซาโนจับเท้าเล็กๆข้างนั้นที่ถีบไปถีบมาอยู่บนหน้าเขาเอาไว้ก่อนลืมตาขึ้นมอง เป็นเว่ยเซียวเปาที่กำลังกระดิกเท้าเล่น เว่ยเซียวเปารู้สึกว่าเท้าน้อยๆของตนถูกกุมไว้ ก็คงศีรษะหันมองเขาอย่างน่าเอ็นดู แอ